โอเค สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็ไม่มาแค่นี้เองไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอัดไว้ก็ได้มา งั้นเดี๋ยวอันนี้อันนี้พี่เนวเข้าด้วยแล้วเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะ ก็คือวันวันนี้นะครับ เรามีประชุมเรื่องเรียนเร่งเนอะคือปกติเนี่ยจะจะประชุมช้ากว่านี้ ก็คือจะเป็นแบบอาทิตย์หน้าอะไรเงี้ย แต่พอดีอาทิตย์หน้าอาจารย์เริ่มสอนแล้ว เพราะว่าอาจารย์ต้องไปต่างประเทศไปงานรับปริญญานักเรียนของไอ้ ยู ซี บี เนี่ยแล้วก็ไปสวอนซีต่อนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องสอนเร็วนะครับ แต่ว่าข้อดีก็คือเราจะมีเวลาว่างเยอะนะในการทำงานต่างๆ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับ ขั้นแรกเดี๋ยวการแชร์หน้าจอก่อน ขั้นแรกเรามาดูวิชาที่ที่เรียนที่เรียนก่อนนะเทอมคือเทอมนี้วิชาที่เรียนเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นสามสิบสี่เราต้องเรียนวิชาเลเวลสี่ที่เหลือทั้งหมด ไม่จำเป็นต้องเรียนก็ได้ครับ แต่เป็นจำเป็นต้องหน้าจอลกนิดเดี๋ยวนะไม่จำเป็นจะต้องเรียนวิชาเลเวลสี่ก็เออต้องเรียนเลเวลสี่ที่เหลือทั้งหมดนะครับเลเวลสี่ที่เหลือทั้งหมดมีอะไรบ้าง ก็คือจะเป็นมีอะไรจำได้ไหมเลเวลสี่มีไม่เปิดแล้วใครใครใครสงสัยถามได้นะโอเคเลเวลสี่ที่เราเรียนเทอมนี้ไปมันจะเป็น ดี เอ จี ที เอช นะเดี๋ยวอาจารย์ทวนก่อนอ่ะเลเวลสี่ก่อนเลเวลสี่เนี่ยจะเป็น ดี เอ จี ที เอช แล้วก็เอ่อ ดี เอ กับ ที ที เอช ใช่ป่ะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นวิชาเป็นวิชาทำ assignment นะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแต่ว่าอันเนี้ยรีบทำส่งให้อาจารย์เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ตรวจเอง ดี เอ เนี่ยพยายามยกตัวอย่างเยอะๆเอ่อดูตัวอย่าง distinction นะ แล้วก็ distinction แล้วก็ดูเคสดูดูวิดีโอที่อาจารย์อธิบาย วิชา ดี เอ เนี่ยต้อง ต้องเขียนดีๆเลยอะเพราะว่าคนตกจริงๆ สมัยก่อนเนี่ยเป็นอาจารย์ท่านอื่นสอนแล้วพอคนตกเยอะอาจารย์ก็ต้องมาดูเองเพราะว่าแต่ถ้าเกิดทำ ดี เอ เสร็จนี่จบเลยนะวิชาอื่นคือง่ายแล้วนะครับ แล้วก็ จี ที เอช เราส่งกันหมดแล้วนะฉะนั้นวิชาที่ต้องส่งเทอมหน้าก็จะมี ที ที เอส Travel Tourism นะ Supervision นี่เกะกะสักครู่ High Video Panel High Voting Meeting Control โอเค Supervision นะ แล้วก็อันนี้วิชา assignment นะอันนี้ level สี่กันนะ ก็คือแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า เอฟ ที เอช ครับ Finance นะ อาจารย์สอนเองนะทั้งหมดรอบนี้อาจารย์สอนเองหมด วิชานี้ไม่มีสอนส่งงานอย่างเดียวนะทำส่งมานะอันนี้อันนี้ทำเลยนะ อันนี้ทำด่วนเลยนะเพราะว่าความรู้ยังอยู่ในหัว ส่วนวิชานี้อาจารย์จะสอนอาทิตย์หน้านะครับ สอนวันนี้เปิดให้ สอนวันที่สิบหกครับ สอนช่วงเช้าครับ ซึ่งอาจารย์จะสอนที่ฟิน แล้วก็จะเป็นสอนออนไลน์ด้วย ฉะนั้นมาที่ฟินก็ได้ถ้าอยากเจอเพื่อน แล้วก็อาจารย์จะสอนจะสอนเป็นออนไลน์นะครับ จะอธิบายเนื้อหาเนี่ยคร่าวๆเนี่ยทั้งหมดนะครับแบบสรุปให้ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องทำอ่าเราต้องเราเราซึ่งมันจะสามารถเขียนได้เลยอยู่แล้วครับนะแล้วเดี๋ยวพออาจารย์กลับจากอังกฤษมาเนี่ยอาจารย์จะมาตรวจให้แล้วก็แล้วก็เผื่อใครมีอะไรถามเพิ่มก็ถามได้เลยนะโอเคไหมอันนี้คือเลเวลสี่นะครับ แล้วก็อ่ะต่อไป Finance Finance จะเรียนเยอะครับ จะมาเรียนช่วงนี้ถามว่าโอ้ยอาจารย์มาเยอะจัง คือ Finance อ่ะอาจารย์กะสอนเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดเนี่ยให้หมดนะครับ แล้ววันที่สามสิบเนี่ยอาจารย์จะอาจารย์จะมานั่งแบบว่าเอาที่เราทำอ่ะมานั่งตรวจนะเพราะไม่งั้นจะมันจะไม่ทำสักทีไงเสร็จเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ก็อาจจะเอาพวกแบบเอ่อ ที ที เอส เนี่ยมามาถามเพิ่มช่วงนี้ก็ได้นะครับ วันที่สามสิบเอ็ดสิบเช้าอาจจะเปลี่ยนไป ที ที เอส อะไรเงี้ยแล้วแล้วตอนตอนบ่ายเป็น ที ที เอส ตอนเช้าเป็นแบบ ที ที โอ ที ที โอ เป็นวิชา exam นะครับเผื่อใครเผื่อใครอยากสอบ พี ที โอ ที่ที่เนี่ยนะ ที ที โอ เหรอ อ๋อใช่ใช่ใช่มันมีมันมีนักเรียนนักเรียนบางคนที่ยังไม่สอบ พี ที โอ จะมาสอบโอเคไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสก็คืออันเนี้ยตอนเช้าอาจารย์จะเป็นแบบ ที ที เอส อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้เราแบบเข้าใจนะโอเคเอ่อแต่สรุปคือเอางี้ก่อนว่าเรามีสามสรุปก่อนนะเพื่อความเข้าใจง่ายๆ เรามี ดี เอ ที ที เอส กับ Finance ดี เอ ทำได้เลยทำส่งมาเลยนะครับอ่ะทำส่งมาเลยสงสัยถามอ่ะแป๊บหนึ่งนะอาจารย์เจเจโทรมาอาจารย์เจเจจ้าอาจารย์สอนออนไลน์อยู่จ้ะมีประชุมไงอ่ะจ้าจ้าจ้าโอเค ดี เอ นะครับทำส่งมาเลยนะ ดูตัวอย่าง distinction ดูวิดีโอที่อาจารย์อธิบายนะครับ ที ที เอส Travel Tourism Supervision Supervision โอ้ sorry supervisor เลยวะ supervision นะครับ ก็คือเป็นการบริหารบริษัทนะครับเอ่อโดยโดยยกเคสของการท่องเที่ยวขึ้นมาแล้วก็ finance นะครับ ที ที เอส อาจารย์จะสอนวันที่ สิบหกโอเคไหมเพื่อทำ assignment ฉะนั้นช่วงนี้ที่อาจารย์ไปอังกฤษเนี่ยเราก็ปั่น assignment กระจุยกระจายเลยนะครับ ปั่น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 อาจารย์จะกลับมาช่วงอาทิตย์นี้ ซึ่งอาจารย์จะมีประชุมอีกรอบหนึ่งช่วงนี้ว่าใครสงสัยอะไรบ้างให้มาถาม แล้วอาจารย์จะสอนเพิ่มให้ เสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์แนะนำให้เคลียร์ ดี เอ กับ ที ที เอส เนี่ยให้เสร็จภายในเดือนตุลา เพราะว่าเดือน เพราะว่าเดี๋ยววันที่ ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเราต้องมาเรียน Finance กับอาจารย์โอเคไหมพอเรียน Finance เสร็จปุ๊บถามว่าเอ้ยอาจารย์ผมไม่ว่างทำไงมีอัดวิดีโอไว้ไม่ต้องห่วง พอพอเรียน Finance อันนี้เสร็จปุ๊บวันนี้มาวันนี้มาถามว่ามีปัญหายังไงโอเคไหม อ่าโอเค แล้วก็วันนี้ไปเรียน ซี เอส เอ็ม ที เอช วิชาสอบนะครับเลเวลสี่มีแค่นี้ครับ แล้วก็เทอมหน้าเราขึ้นเลเวลห้าเลยนะถามว่าสอบช่วงส่งงานช่วงไหน deadline คือวันที่ สิบสอง November นะครับ deadline deadline คือ สิบสอง นะ ประกาศผลสอบวันที่ สาม จะสอบไปรอบนี้นะ แล้วก็ลงทะเบียนใหม่วันที่ สี่ นะครับ assignment deadline ที่ สิบสอง แล้วก็สอบสอบ ซี เอส เอ็ม นะ จะเป็นวันที่ หนึ่ง วันแรกนะครับ วันแรกเป็นวันคือคนที่มาจากอังกฤษเนี่ย ถ้ามาถ้ามาถ้ามาทุกวันเขาจะถ้าเขามาเขาจะมาทุกวัน ซึ่งวันที่เสี่ยงสุดคือวันจันทร์โอเคไหมถ้ามาให้มาวันนี้แหละ ฉะนั้นให้เตรียม ซี เอส เอ็ม เหมือนกับว่ามีคนมาคุมสอบเลย ให้อ่านดีๆเลยนะครับเพราะเผื่อเขามาไง ถ้ามาแล้วแม่งตกหมดรอบนั้นแม่งซวยนะเว้ยเขาจะมาทุกครั้งเลยเห็นไหมฉะนั้นแบบตั้งใจนะฮะเสียวิชานี้ตั้งใจเหมือนเหมือนเหมือนแบบว่าโอเคนะ โอเค ต่อไปเลเวลห้าเลเวลห้าถามว่า เอ๊ะอาจารย์เลเวลห้าคือไง คือเด็กเลเวลสี่เนี่ยเทอมหน้าก็คือขึ้นเลเวลห้าแล้วก็เทอมหน้าคือพฤศจิกาขึ้นเลเวลห้าที่จะแบบเทอมพฤศจิกาสนุกมากเลยนะ มีงานปีใหม่ มีแบบพาไปพาไปแบบว่าเอ่อ outing กันอะไรเงี้ยสนุก เออเหมือนเหมือนเมื่อวานอะสนุกสนุกนะ แล้วก็จะสอบประมาณช่วงมีนานะครับ ซึ่งเด็กเลเวลสี่เนี่ยเทอมหน้าขึ้นเลเวลห้าใช่ไหมถ้าโอเคอันนี้จบ แล้วพอมีนาก็จะเป็นเทอมสุดท้ายแล้วของเรา แต่ว่าเราต้องสมัครมหาลัยในกระสอบภาษาอังกฤษของมหาวิทยาลัยช่วงเดือนมกราฉะนั้นก็คือหมายความว่าถ้าเราทำตามที่อาจารย์บอกเนี่ยควรจะรีบเคลียร์เลเวลสี่ให้จบภายในช่วงปิดเทอม ส่วนนักเรียนที่เป็นรุ่น สามสิบสาม ที่เรียนเลเวลสี่เทอมนี้เนี่ย เทอมนี้ต้องเคลียร์เลเวลห้าให้หมด สาม ตัวเพื่อที่ว่าตอนเปิดเทอมเนี่ยจะได้แบบว่าจบเทอมหนึ่งไปเลย เข้าใจไหมคือหมายความว่าเด็กเลเวลสี่ของเราเนี่ยห้ามตกสักตัวเลยจะได้ไม่มีปัญหา แต่เด็กเลเวลห้าเนี่ยมีสิทธิ์ตกได้รอบหนึ่งโอเคไหมอ่ะโอเคเลเวลสี่เข้าใจเนอะเคลียร์สามวิชามีอะไรบ้าง recap อีกรอบ ดี เอ ที ที เอส กับ เอส ที เอช นะครับ ต่อไปถ้าเป็นเด็กเลเวลห้ามาเด็กเลเวลห้าเลเวลห้าเนี่ยเราเอาแค่สองตัวพอครับ คือคือเหมือนเดิมก็คือเป็นเป็นวิชาที่จะจะเรียนเทอมนู้นน่ะก็คือ ซี อาร์ เอ็ม ซี อาร์ เอ็ม กับ ที โอ เอ็ม ครับสองตัวนี้โอเคไหมเลเวลห้าเรียนสองตัวนี้นะเรียนวันจันทร์นี่แหละ แล้วก็ได้ทำ assignment มาส่งนะครับ เสร็จแล้ววิชาสอบก็จะเป็นวิชาสอบตัวเดียวคือ ซี ไอ ที เอช ไอ จ้ะเอ่ออ๋อโทษทีโทษทีแล้วก็วิชาสอบจะเป็นนี่ วิชาสอบจะเป็น ยู เอฟ ที เอช กับ ซี ไอ ที เอช ไอ ใช่ใช่สองอย่างนี่นี่สองตัวนี้โอเคไหมอันนี้คือเลเวลห้ามีแค่นี้เลย ก็คือเลเวลห้าก็คือก็คือเราต้องเนี่ยสิบเจ็ดสิบแปดสองวันจบ แล้วก็ แล้วก็ทำ assignment ที่เหลือของทำ assignment level ห้านะครับ ก็จะเป็นสองตัว ตัวนี้โอเคไหม C R M T H I กับ T O M อาจารย์เขียนให้ เลเวลห้า อันนี้เลเวลสี่นะ อันนี้เข้าใจนะอาจารย์ลบนะ เลเวลห้าจะเป็น C R M T H I กับ T O M อันนี้เป็น assignment นะครับสองอัน ส่วนถ้าเป็นเอ่อถ้าเป็น exam exam ของเราจะเป็นสองตัวถามว่าเฮ้ยทำไมจะให้ exam สองตัว เพราะว่า exam สองตัวเนี้ยมันค่อนข้างยากก็เลยควรจะลงที่มีโอกาสก็คือ U F T H กับ C I T H I นะแล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยว marketing แล้วเดี๋ยว marketing เดี๋ยวดูอีกรอบว่าจะลงรอบไหนนะประมาณนี้โอเคไหมไม่ยากนะโอเค โอ้โทษทีอาจารย์อาอาจารย์ว่าตารางน่าจะผิดขอโทษขอโทษเลเวลห้าเลเวลห้าขอเปลี่ยนขอเปลี่ยน C คือคือเราจะสอบคือ C I เนี่ยเราสอบก็ได้ แต่ว่า E I ต้องเป็น S M ว่ะผมผมผมมันต้องตรงกับเทอมนี้ไง ก็เลยเป็นขอโทษขอโทษก็เลยเป็น U F T H กับ S M T H I C I T H I เนี่ยรวมก็ได้ ก็เป็นห้าตัวจบครับ เห็นไหมขอโทษ สรุปว่าเลเวลห้าเป็น C R M T H I T O M U F T H แล้วก็ S M T H I นะครับโอเคนะถามว่าทำไมเลเวลห้ามีสอบสองตัวเพราะมันแทนเทอมนี้ไงเทอมเทอมเทอมที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยเขาเรียนสองตัวนี้ แล้วก็เทอมหน้ามันจะสลับ ฉะนั้นหน้าที่เราก็เลยต้องเรียนสองตัวนี้นะครับ โอเคนะ C I M T H I T O M U F T H S M T H I นะครับเลเวลห้าโอเคเนอะก็เท่านี้แหละครับ แล้วก็อย่าลืมนะ เราเริ่มเรียนวันจันทร์นะครับ วิชา assignment เริ่มวันจันทร์นะครับของเราก็เป็นตัวนี้นะ ส่วน level สี่ช่วงวันจันทร์ถ้าว่างก็รีบทำไอ้ D A มาให้อาจารย์เลยนะครับ ส่งที่อีเมล print at fin ac นะ โอเค สงสัยอะไรไหมครับ มีอะไรสงสัยไหมไม่มีเนอะงั้นเผื่ออย่าลืมนะ เลเวลสี่เป็น D A อะไร T T S แล้วก็ แล้วก็ F T H นะฮะไฟสามตัว อ่ะ โอเคจะเท่านี้แหละ ขอบคุณมากที่เข้าฟังกัน